One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิต
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขจักรราศีผู้ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับตรงกับวันศุกร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบสองปีมะโรงครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันมีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปตามดูครับ
ก่อนจะดูรอบนี้เราต้องกลับไปดูรอบที่แล้วนะคะ
วันที่ครับ
วันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ อาจารย์พงศกรให้ไว้สี่ดวงดาวนะคะ ก็คือ สาม สี่ หก สอง
ในกลุ่มสี่ตัวนี้สามสี่หกสองเข้าไหม
เข้าค่ะ เข้าถึงสองตัวนะคะ
เข้าเลข
หก และเลขสองค่ะ
แล้วไปจับคู่โดนหกสองสองหกเฮงปังดังปุริเย่แต่งวดนี้ออกน่าเกลียดมากเลยเลิกล่าง <laughs> จุนจุน
เอาเขาคงจะให้เขาเรียกว่าคืนกำไรให้คนขายนะเพราะว่า
อืม
ของขายไม่ค่อยดีช่วงนี้
ครับและที่สำคัญกว่านั้นคือดาวเด่น
ดาวเด่นก็เข้านะคะ
ดาวเด่นให้หก
หกกับสามมาหนึ่งตัวค่ะ
เข้าหกอีกนะครับก็โฟกัสกันไป
จับคู่ก็โดนไป
จับคู่ก็เฮงเฮงปังปังกันไปส่วนดาวดับก็อยู่ในเลขบทนี้ก็ยังปังปังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครดู
ค่ะ
ดูหวยไทยของอาจารย์เนี่ยคุณต้องดูทุกเทป นะครับเพราะแต่ละเทปเนี่ยก็เหมือนเขาเรียกสูตรแต่ละหนึ่งสูตรแตกต่างกันไปแต่ละสูตรเด็ดๆทั้งนั้นอาจารย์บอกเลยนะครับจากสถิติที่สวยงามนะครับและยิ่งเลขจักรราศีเนี่ยห้ามพลาดบอกแล้วไม่ทำให้ใครผิดหวังเพราะสถิติดีเยี่ยมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงเวลากฐินการแล้วนะครับคือนับตั้งแต่วันออกพรรษาไปสามสิบวันไม่เกินนี้ทุกวัดในประเทศไทยจะต้องจัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ภายในสามสิบวันหลังออกพรรษาออกพรรษาเริ่มตั้งแต่วันที่วันออกพรรษาคือสิบเจ็ดนับตั้งแต่วันที่สิบแปดไปสามสิบวันวันที่สิบแปดแล้วเป็นวันที่หนึ่งนะครับอาจารย์จึงมาบอกข่าวดีครับขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี วัดโลกสุทาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองในวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในพิธีนี้นะครับถ้าใครสะดวกก็เดินทางไปได้วัดโลอยู่ในอำเภอเมืองห่างจากถนนสายเอเชียแค่สี่กิโลท่านสามารถเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับในวันงานคือวันอาทิตย์นะครับหรือท่านจะฝากมาร่วมบุญกับอาจารย์ ได้เลยครับตามกำลังศรัทธาแต่ถ้าท่านเป็นเจ้าภาพหนึ่งกองตามพศครับกองละ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท
ค่ะ
จะได้รับสมนาคุณเป็นพระประธาน เป็นพระพุทธรูปปางประธาน
พระพุทธอนันตชินนะคะ
อนันตชินเอารูปขึ้นเลยครับนะครับขนาดหน้าตักห้านิ้วองค์พระห้านิ้วนะแต่ฐานนี่เกินห้านิ้ว
ค่ะ
ครับอันนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถร่วมบุญเข้ามาถ้าท่านเป็นเจ้าภาพหนึ่งกองท่านก็โอนสลิปมามาเป็นหลักฐานให้อาจารย์แล้วก็ชื่อนามสกุลและที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับอ่าก็สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้หรือท่านไม่สะดวกตามกำลังศรัทธาก็สามารถร่วมบุญมาได้สละทรัพย์มาคนละเล็กละน้อยคนละไม้คนละมือครับเป็นมหากุศลนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้ว เวลาโอนมาทั้งหมดไม่ว่าจะตามกำลังศรัทธาหรือจะเป็นเจ้าภาพกองส่งสลิปแล้วก็ชื่อสกุลมาด้วยนะครับอาจารย์จะได้เอาไปอนุโมทนาด้วยในวันพิธีนะครับและที่สำคัญอาจารย์ก็ไปออกพยากรณ์การกุศลณวัดโลสุทาวาสอำเภอเมืองนี้ด้วยนะครับในวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นั่นเองนะครับสามารถไปดูดวงในราคาการกุศลกับอาจารย์ได้ในวันงานเลยครับ วัตถุประสงค์ในการทอดกฐินในครั้งนี้นะครับวัดจะเอาไปสร้างกุฏิสงฆ์ห้าชั้นนะครับห้าชั้นเนี่ยทำไมทั้งห้าชั้นเพราะมีอาคารอเนกประสงค์ในตัวนะครับชั้นบนเป็นกุฏิข้างล่างเขาทำเป็นเขาเรียกอะไรนะสถานที่ปฏิบัติธรรมและหอฉันนะครับต่างๆเพราะถือว่าอเนกประสงค์
ก็กิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนาค่ะจะได้ไปทำกันณสถานที่นั้น
อ่า อ่านะครับก็ท่านใดอยากไปร่วมบุญหรือจะไปแวะเข้าไปในวันงานก็ได้นะครับตามสะดวกเลย
อ๋อที่ ที่วัดยังมีของดีเยอะแยะ
อะไรเอ่ย
ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้
อืม
อ่ะของที่ชอบเลยอันดับแรกเลยเนาะ เอ่อ กุมารเทพฤทธิ์
อืมกุมารเทพฤทธิ์นะครับ
อ่า ศักดิ์สิทธิ์ด้านไหน
โอ้โหขอขายที่ขายทางกันมาแก้กันเยอะมาก
เอาแบบชาวบ้านสิอาจารย์
อ่ะชาวบ้านก็คือโชคลาภอืมนะครับ
นั่นแหละทุกงวด
อืมของของแก้บนเยอะมากนะครับก็
ค่ะ
ท่านใดก็ยังไม่เคยไปอาจารย์อยากจะเชิญชวนแวะไปนะครับนะครับ
เชิญชวน ค่ะเขาก็มีออกโรงทานกันนะคะ
วันงานก็เยอะครับมีออกโรงทานคนแน่นวัดเลยนะครับแต่ก็ว่างก็ไปเถอะเพราะเป็นวันอาทิตย์เองใกล้ๆนะ
อืม ค่ะ
อยู่ในเขตอำเภอเมืองเลยอยู่ในตลาดเลยนะครับ
คือ
แล้ววัดนี้มีของดีมากมายนะครับ
นอกจากพี่กุมารเทพฤทธิ์นะคะจะเด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะทุกงวดทุกงวดเนาะ
อืม
แล้วก็ยังเด่นในเรื่องการขายที่ดิน
อืม
อ่าขอขอเรื่องอะไรบางท่านเคยมาขอเรื่องชื่อเสียงอ่าอันนั้นก็ได้แต่ที่เด่นๆจริงๆอ่ะที่เคยเห็นเนี่ย คือคนมาแก้บนกันเยอะก็คือเรื่องโชคลาภนะคะ
เรื่องขายที่ขายทางขอโชคขอลาภนะครับขอกันมากกว่านี้ขอเรื่องงานเรื่องอะไรก็สำเร็จกันนะครับ
อืม และสำหรับใครที่นับถือ ศรัทธาในสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะก็อยากเชิญชวนไปที่วัดนี้นะคะวัดนี้เนี่ยมีของดีของสมเด็จโตมีอะไรบ้างอาจารย์
ก็วัดนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มสร้างวัดก็ใหญ่โล่เดินทางไปหาสมเด็จโตอยากจะสร้างวัดสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดเลยวัดนี้เป็นวัดเดียวที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จโตตั้งแต่เริ่มหาทำเลสร้างวัดจนถึงเป็นตัววัดแล้วท่านก็มาพุสมโภชพระประธานในโบสถ์คือพุทธอนันตชินนะครับนะรูปที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับนะถ้าใครสนใจอยากได้ก็ขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับถ้ารวมฐานลงไปเนี่ยสูงมากและกว้างมากจะกว้างกว่าห้านิ้วนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าภาพกองละ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนในวัดนี้ของดีมากมายนะครับเกี่ยวข้องกับสมเด็จโตก็ไป search ดูได้เลยนะครับ พบกันวันงานครับ เดี๋ยวเรามาดูในงวดนี้กันนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันหกสิบเจ็ดครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่กองสลากกำลังหมุนอยู่ณประเทศไทยณเวลานั้นเองนะครับจึงมีกลุ่มดาวทั้งหมดสี่ดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวจันทร์ครับ
เลขสองค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
และอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
สอง หก สาม ห้าเป็นกลุ่มดาวเด่นครับอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวเตรียมกระดาษปากกานะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับถ้าดาวจันทร์เลขสองมามีดาวอะไรมาด้วยครับ
ถ้าเลขสองมาจับคู่ได้เป็นสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด และสองแปดค่ะ
ครับถ้าดาวศุกร์เลขหกมามีดาวอะไรด้วยครับ
เลขหกมาจับคู่ได้เป็นหกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด และหกเก้าค่ะ
ถ้าดาวอังคารเลขสามมาครับ
เลขสามมาจับคู่ได้เป็นสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด และสามเก้าค่ะ
ถ้าดาวพฤหัสบดีเลขห้ามาครับ
เลขห้ามาจับคู่ได้เป็นห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด และห้าเก้าค่ะ
ครับ ก็ให้ท่านเฮงปังปังรวยคอยท่านก็เลือกจากสี่ตัวนี้ดึงมาสักหนึ่งตัวก่อนนะครับแล้วก็ไปดูในแถวนั้นแต่เบิ้ลหามท่านต้องระวังเองอ่ะแต่ไม่เป็นไรอาจารย์ยังกรองให้เหลือดาวเด่นอยู่สองตัวนะครับดังต่อไปนี้ครับตัวที่หนึ่งคือดาวจันทร์
เลขสองค่ะ
และดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
สองกับสามอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวถ้าสองมา
ค่ะ ถ้าสองมาก็จับคู่ได้เป็นสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด และสองแปดค่ะ
ถ้าดาวอังคารเลขสามมา
เลขสามมาจับคู่ได้เป็นสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด และสามเก้าค่ะ
ขอท่านเฮงปังดังรวยระดับใสไว้แล้วที่เลขปลดหนี้ไปตามดูได้เลยนะครับ
ค่ะ ท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะ ขอฝากงานกฐินเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวัดโลสุทธาวาสค่ะ เรามาร่วมสร้างบุญกันต่อนะคะ ตอนนี้วัดได้สร้างไปถึงชั้นที่ห้าแล้วนะคะ มาร่วมปัจจัยกัน จะมากจะน้อยทำมาเถอะค่ะ เราไม่ได้ไปซีเรียสตรงที่ว่าจะต้องทำเยอะนะคะ ท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ